สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่องอาร์ตดราก้อนบอลทอยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเป็น SON GOHAN นะครับผม ที่มันจะเป็นคู่กับตัวนี้นะครับ ที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วนะครับผม เป็น SON GOKU ก็ไปดูกันได้นะครับผม SON GOHAN กล่องก็จะเหมือนของโกคูเลยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบๆกล่องนะครับ ล่างกล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้จะไม่ผิดน่าจะเป็นรถฮ่องกงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้นะ ตัวของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันไม่มีอะไรถอดได้แล้วมาเป็นตัวอย่างนี้เลยตอนที่ผมซื้อมานะครับ ถอดเลยไม่ได้เลยนะครับ รายละเอียดก็สวยนะครับ ผมจะไล่ให้ดูนะครับ งานเนียบมากนะครับผม แล้วก็จะมีเป็น ขาตั้งอย่างนี้นะครับ สีม่วง นี่แค่นี้เลย นะครับ แล้วถ้าเอามายืนกันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะเป็นมีมือของแถมมาให้กับของตัว SON GOHAN นะครับ เป็นมือของโกคูนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนให้ดูนะ นี่นะครับ ถ้าเราเอามายืนคู่กันก็อย่างนี้นะครับผม อันนี้ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 975 บาทนะครับผม ทั้งสองตัวเลยนะครับ ซื้อมาที่เดอะมอลล์บางแคนะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ